สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่เจ้าในช่อง junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ และคอนเทนต์ในวันนี้พี่เจ้ามาเอาใจสาวๆที่มีปัญหาผิว โดยเฉพาะริ้วรอยค่ะ เพราะสกินแคร์ที่อยากจะเอามาให้ทุกคนได้รู้จักกันวันนี้ เขาเป็นตัวช่วยสำหรับคนที่มีปัญหาผิวเรื่องริ้วรอยโดยเฉพาะเลยนะคะ บอกเลยว่าคอนเทนต์นี้ต้องติดตามตั้งแต่ต้นจนจบกันเลยค่ะ และน้องคนนั้นที่พี่เจ้ากำลังพูดถึงอยู่ก็คือ SULWHASOO กระปุกนี้เลยนะ แต่ต้องบอกเลยว่าราคาน้องเขาจะแรงไปสักนิดนึงนะคะ แต่พอใช้แล้วเห็นผลลัพธ์แน่นอนก็คุ้มค่ากับการลงทุนค่ะ เดี๋ยวพี่เจ้าจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันก่อนนะคะ SULWHASOO The Ultimate S Cream กระปุกนี้บอกเลยว่าเป็นครีมที่มีส่วนผสมเด่นๆ ก็คือจิงเส็งเบอร์รี่ที่มีคุณสมบัติช่วยผิวอ่อนเยาว์ลดความหย่อนคล้อย เพิ่มความยกกระชับด้วยการบำรุงจุดหย่อนคล้อยในแนว 7 องศาในบริเวณหางตา โหนกแก้ม มุมปาก และกราม ทำให้กรอบหน้าชัดเจนมากขึ้น และยังได้ผิวที่แข็งแรงเรียบเนียนเปล่งปลั่งมีสุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ แพคเกจจิ้งสะดุดตามากๆเลยนะ เป็นโถรูปพระจันทร์หรือว่า moon jar เป็นเครื่องเคลือบดินเผาศิลปะชั้นสูงของเกาหลีนั่นเอง สามารถเติม refill ใส่ได้ด้วยบอกเลยว่าซื้อมาแล้วคุ้มค่าแน่นอนค่ะ เนื้อครีมมีสีขาวมีความเข้มข้นมากๆ แต่ว่าให้ความนุ่มลื่นละมุนผิวนะ ซึมลงบนผิวได้เร็วไม่ทิ้งความเหนอะหนะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆผ่อนคลายจากจิงเซ็งเบอร์รี่ มาเจอกันที่หน้าสดนะคะ หลังจากที่พี่เจ้าลงตัวน้ำตบเซรั่มแล้วก็สกินแคร์ใดๆที่มีเนื้อบางเบาแล้วนะ พี่เจ้าก็จะปิดท้ายด้วยน้องคนนี้เลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วพี่เจ้าจะชอบใช้ในตอนกลางคืน เพราะว่าในตอนกลางวันพี่เจ้าจะมีทั้งการลง primer ในบางวัน แล้วก็ลงพวก cushion แล้วก็รองพื้นนะคะ ก็จะทำให้ผิวหน้าดูหนักมากเกินไป เริ่มใช้กันเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจริงๆมันควรจะต้องหมดตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าเก็บไว้ให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้นะคะ เนี่ยเหลือแค่นี้เอง แล้วก็คิดว่าวันนี้น่าจะต้องใช้จนหมดเกลี้ยงแล้วนะ ปกติแล้วพี่เจ้าจะมีไม้พายสำหรับตักครีมขึ้นมานะคะ จะไม่ใช้มือสัมผัสโดยตรง แต่ว่าเนี่ยน้องเขาจะหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้นิ้วมือนะ ใช้นิ้วมือเอาเนื้อครีมออกมานะคะ แล้วก็วิธีใช้ที่ทางแบรนด์แนะนำมาก็คือควรที่จะต้องวอร์มก่อน แล้วถึงจะ tap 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 ลงบนใบหน้าค่ะ พี่เจ้าก็จะวอร์มที่ฝ่ามือแบบนี้เลยนะคะ ตัวครีมนะก็จะมีความแบบดูลื่นๆมันๆมากขึ้น แบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ทาทั่วใบหน้า จริงๆแล้วเขาจะมีวิธีการนวดผิวหน้าด้วยนะ แต่ว่าพี่เจ้าก็จะใช้ในวิธีที่เราสะดวกละกันนะคะ ให้ทุกคนดูว่าผิวมีความนุ่มลื่นมาก แล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ใช้ครีมตัวนี้นะคะ ผิวหน้าจะดูแน่นแล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นด้วย ให้ทุกคนดูเลยว่าหมดแล้วจริงๆค่ะ หมดเกลี้ยงกระปุกเลยนะ นี่ก็คือเพื่อคอนเทนต์ในวันนี้เลยนะคะ เก็บมาให้ทุกคนได้ดูกันนะ ที่ผ่านมาพี่เจ้าก็คือใช้มายาวนานมากๆ แล้วก็ช่วงที่เตรียมผิวในวันแต่งงานก็ใช้น้องคนนี้ด้วยค่ะ พี่เจ้าขอตัวไปเข้านอนก่อนนะคะ แล้วมาพบกันในตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ และนี่ก็คือสภาพผิวที่ได้รับการบำรุงจากเมื่อคืนนี้นะคะ ผิวดูเด้งดูกระจ่างใสนะ แล้วก็มีความมันนิดๆ แต่ไม่รู้สึกว่ามันเหนอะหนะนะทุกคน มันมีความแบบชุ่มชื้นฉ่ำแล้วก็เล่นแสงสุดๆไปเลยค่ะ
หลังจากที่ทุกคนได้รู้จักผลิตภัณฑ์กันอย่างคร่าวๆแล้วนะคะ และพี่เจ้าก็ได้ลงบนผิวให้ทุกคนได้ดูด้วย แล้วก็ผลลัพธ์ในตอนเช้าที่ตื่นมาเนี่ย จะเห็นว่าผิวมีความอิ่มฟูมากขึ้น แม้ว่าในคืนนั้นๆจะนอนดึกแค่ไหนก็ตามนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือหมดเกลี้ยงแล้วนะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เก็บไว้ให้ทุกคนได้ดูรีวิวกันในวันนี้เลยนะคะ แล้วก็หมดเกลี้ยงแล้วจ้า ไม่มีให้ใช้แล้วจ้า และเป็นตัวที่คิดว่าจะซื้อต่อไหม พี่เจ้าก็ต้องขอหยอดกระปุกซื้อก่อนนะคะ เพราะว่าราคาน้องเขาก็ แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ถ้าพูดถึงเรื่องของผลลัพธ์ก็ต้องบอกว่ามันจึ้งจริงค่ะทุกคน สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของริ้วรอยที่แก้ไม่ตกสักที ลองลงทุนกับครีมกระปุกนี้ดูสักครั้ง แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของผิวเลยค่ะ เพราะได้ผิวที่มีความเรียบเนียนมากขึ้น กระจ่างใสมากขึ้น ที่สำคัญ ความหย่อนคล้อยบริเวณจุดต่างๆของใบหน้าก็ดูดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะ ริ้วรอยที่เป็นเส้นริ้วเล็กๆเนี่ยจางลงไวมากๆ ส่วนร่องลึกก็ยังต้องใช้เวลา แต่เห็นผลว่าผิวมันดูอิ่มฟูมากขึ้นจริงค่ะ ผิวมีความแน่นเรียบเนียน กระชับ ความหย่อนคล้อยใดๆก็คือลดลงได้จริง และที่สำคัญมีความชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่มีผิวผสมค่อนไปทางแห้งแบบพี่เจ้าก็จะสามารถใช้ทั้งตอนเช้าและตอนกลางคืนได้เลย แต่พี่เจ้าจะชอบใช้ในตอนกลางคืนเนาะ เพราะว่าในตอนเช้าก็ต้องมีการแต่งหน้าลงเมคอัพใดๆที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าใช้ครีมตัวนี้ก็จะหนักจนเกินไป แต่ถ้าใครที่มีผิวแห้งมากๆ หรือว่าอยู่ในสภาพอากาศที่ค่อนข้างที่จะเย็นจัดมากๆ พี่เจ้าคิดว่าตัวนี้เหมาะเลยค่ะ ใช้ในตอนกลางคืนก็จะได้ผิวที่มีความอิ่มฟู ตื่นมาในตอนเช้าก็คือผิวฉ่ำไปแล้วในระดับหนึ่งนะคะ และยิ่งเราบำรุงผิวหน้าในตอนเช้าลงไปอีกเนี่ยก็จะได้ผิวที่ดูฉ่ำชุ่มชื้นอิ่มฟูมากยิ่งขึ้น โดยรวมแล้วพี่เจ้าให้ผลลัพธ์แบบ 10 เต็ม 10 เลยนะคะ เพราะเห็นผลลัพธ์ผิวที่ดีขึ้นจริงๆ แต่ราคาน้องเขานะก็อย่างว่ามันแรงมากๆเลยค่ะ ถ้าใครได้ลองใช้ SULWHASOO รุ่นนี้สูตรนี้เหมือนกัน ก็เอามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ว่าได้ผลลัพธ์ที่เป็นแบบไหนบ้าง ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้แล้วก็มีคำถามที่อยากจะถามพี่เจ้าเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้พี่เจ้าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ในช่อง junjaowkha review กันอีกเช่นเคยนะ แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ